สวัสดีครับ พี่น้องป้องปาย FC ช่องเสี่ยบอยหมูสด วันนี้เอาอะไรไปให้อยู่ที่นาลุงพล ขอบคุณ FC ผู้ใหญ่ใจดีจาก กทม. ครับผม วันนี้เดี๋ยวเราจะเอาอะไรเข้าไปส่ง เดี๋ยวเราไปให้กำลังใจไปพร้อมๆ กันครับ ไปกันเลย วู้ฮู้ฮู้ โอ้โห เต็มคันรถเลย อันนี้จะเอาไปขึ้นบ้านไหม
โอ้
ของอันป้าอรไทย
จ้า
ที่ลุงพลอยู่ข้างในป่านะ
โอ้
แต่ว่าอันนี้
มีอะไรอีก
อันนี้เอามาส่งอยู่นี่
อ๋อ เพิ่นเอาอะไรมาส่งเนาะ
เนี่ย
อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย
เอามาเต็มรถค่ะ เอามาให้สองถุงนึง
โอ้ เอ้า โอ้โห คนเดินทางไกลมาแล้ว
มาพร้อมกัน
มาพร้อมกันอีก
มาพร้อมกัน
เอา โอ้โห
บ่
นู่นนะ มาแล้ว พี่อ๋อยมาแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า โอ้โห เอานี่ก่อน เอานี่ก่อน
อ๋อยมันคือสองส่องปะทะกัน
เดี๋ยว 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 เอานี่ก่อน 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 เอานี่ก่อน
เอาอันนี้ซะก่อน
เออ
อันนี้ผู้ใหญ่ใจดีจาก กทม.
ค่ะ
FC ที่อยู่ในช่องลุงพลป้าแตนแล้วก็ช่องผมนี่แหละ อันนี้เอาเนื้อหมูมาให้
เออ
แล้วก็ลูกชิ้น
โอ้
มีน้ำจิ้มพร้อม
โอ้ ทอดลูกชิ้น จิ้มน้ำจิ้ม โอ้
อันนี้ผู้ใหญ่ใจดี
จ้า ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับผม
โอ้ ไอ้นั้นเพิ่นคนไปบ้านใหม่ทางพู้น
เดี๋ยวเอาวางไว้สักก่อน เดี๋ยวถ่ายตัวนี้สักก่อนนะ อันนี้
เออ เออ
อันนี้กรุงเทพ
เออ
เดี๋ยวอเมริกานี่
โอ้ มีอเมริกาอีก มีอเมริกาอีก อ่ะพี่น้อง เออ เออ เออ
มาเต็มคันรถมาให้สอง
เออ อเมริกา
แม่เพชรสมร ชัยพร
เออ
โอ้ แม่เพชร
อีหยังเนาะ
เพิ่นอุดหนุนลูกชายเพิ่นทั้งคุณทั้งอันเพชรบูรณ์
เออ
นี่
เอา เปิด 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 เปิดไอ้เบิ้งแน่ อีหยังนั่น
หมุนกับชีวิตเพิ่น
โอ้ย
หน่อไม้
โอ้ โอ้ หน่อไม้ เอาไหน เอามาเบิ้ง เอามาเบิ้ง
เบิ้ง เบิ้ง เบิ้ง
เออ
บ่แม่นของผู้ใดดอกมีผู้เดียวนะ
เออ
ขาย
โอ้ย
หน่อไม้
หน่อไม้ยังครับอันนี้
อันนี้
หน่อไม้ หน่อไม้ดองบ่
ไม่
หน่อไม้ดองบ่ครับ
หน่อไม้เผา
หน่อไม้เผา
มันจะเป็นหน่อ
หน่อไม้เผา
แม่น แม่น
เพิ่นขายจังได๋ผมก็บ่ฮู้จัก 3 ถุง 100 บ่
จ้า จ้า
จ้า โอ้
เผาก็สิบ่ขายดอก
ส่งมาแต่พุ่นเลยบ่
ส่งมาแต่เพชรบูรณ์ครับ
โอ้ เอา
ส่งมาจากเพชรบูรณ์
อันนี้ไม่ใช่แกง เห็นหยังเห็นหยังผมก็บ่
จ้า
วันงานนี่แหละเนาะ
ครับ วันงานนี่แหละ อันนี้แม่เพชรสมรจากที่นั่นที่เพิ่นมาหาผมนั่นแหละ
จ้า
เพิ่นก็เลยคุยกันว่าสิอุดหนุนอันนี้เชฟยันเอามานี่ล่ะ
จ้า
จ้า
อันนี้ของแม่เพชรสมรชัยพร
เออ
อันนี้ FC ที่อยู่ กทม.
ค่ะ
เอา โอเค
สอง FC
ค่ะ
เป็นไงครับ ถ้าแล้วให้ไก่ผมเอาเมื่ออีกบ่ครับ
เอา แบก แบก แบก
กะผมกับแก้เมื่ออีกสักก่อน
เออ
แล้วบ๊ายบายกับเขามาอีกกะถ่ายคลิป
เออ เออ
จะได้หลายคลิป
เออ เอา แบกไป แบกไป
เอาลงสักก่อน เดี๋ยวตอนบ่ายจะมาให้อีก เพื่อมี FC คนสั่งหมู
อ่ะ เอาแบก แบก
นั่นเด้
เอานะครับ
อันโรงทานตำบักหุ่งเด้
โรงทานตำบักหุ่งบ่ครับ
เออ
เว้าผ่านกล้องครับ เว้าผ่านกล้อง เพิ่นยังบ่ทันได้อนุมัติ
อ๋อ
ยังไม่อนุมัติ
ถ่ายนะรูปหล่อ
เออ
เอา
เอาโอ้โหบ่ได้เลย
ผู้ใหญ่ใจดีบอกผมมือว่า
โอ้โห เอาไป
คือว่าเขาไปหน้าลุงพลพกกลับมาอยู่เนาะมาดูอีเมลจังสีได้สั่งหมูคนว่า
อ่ะไป เออเอา
เออไป
คนแล้วนะคนไปแล้วนะพี่น้อง
เอา ผมกับมาดูอยู่
จ้ะ
อันนี้ก็ไปเตรียมงานอยู่ในโรงงานด้วย
อืม
อันนั้นกทมครับอันนี้อเมริกา
แม่เพชรสมรนะคะ
แต่ว่าคน
โอเค
คุณแม่เพชรสมรนะคะ
ขายหมูญี่ปุ่น
อืม
เอา โอเค
เอาอ่ะเดี๋ยวเราก็จะไปอีกฉาก
ไปแล้ว
ค่
หนึ่ง
ครับผม
ะ
ไปเราจะไปอีกฉากหนึ่ง
ไปเดี๋ยวเราไปอีกฉากนึงไปสัมภาษณ์วันนี้หันหน้ากล้องไปสัมภาษณ์พี่คน
ตอนนี้ถ่ายอ่ะไม่
ถ่ายแล้ว
จะทำคอนเทนต์อาจจะทำคอนเทนต์ว่า
ว่า
เดินทางจากพิษณุโลกได้ข่าวว่าเขาไร้สดน่ะ
อ่า
อืม
เอาอะไรมาขายก็ได้ขาย
อืม
ยายอ้อยก็เลยลากปลามา
อ๋อ โอ
ปลาร้าปลา
อ่า
้
สดปลาเกลือมาลากมา
เต็มรถมาเลยเหรอ
อืม
เต็มรถเลยค่ะ
โอ้โ
หลายเติบ
ขาย
ห
อยู่
ไล่ทางมา
อืม
โอ้
จะไปแวะบ้านเสี่ยบอยเขาไม่อยู่
อื
โอ
ม
จะเอาปลาไป้ฝากเขาไม่รู้เขาไปไหนไม่รู้ไม่อยู่บ้านหรอก
อ๋อ เออมาแล้วนะ
ธุรกิจเขารัดตัวเนาะ
จ้า
นี่นะ
หาตัวยาก
อันนี้เขาเรียกว่า
เอาเสร็จแล้วเอายังมาขายวันนี้อยู่เส
ฮะ ตอนนี้ก็คือวันนี้ไม่ได้ขายอยู่บ้านแล้ว
จ้า
ตอนนี้ก็ลาก ก็เอาปลาช่อนมาจะต้องเอามาต้มให้มันกินสดๆมันจะอร่อย
เออ
ใช่ไหมก็เลยจะมาต้มปลาให้กินก่อนเมื่อวานเห็นเมื่อวานเสียดายเนาะ
อ๋อจ้า จ้า โอ
คนหลาย้อ่ะ
คนหลายชั่วโมง
คอยขับรถ ปากกูไปว่าท่านออกไปก็หลาย
เออ ค่อยอยากผัดแล้ว
อัน
ค่อยอยากผัด
ไอ้เฮาอ่ะอีหยังก็โอ้คนหลายป่านนี้กูอยากเอาปลาคอไปต้มให้เขากินเด้ว่าฉันมันหลายบ้านเมื่อวานนี่
เออ เออเออ
แมนหลาย
มื้อนี้มิดซิด
เออ
5 โมง ตอนบ่ายช่วงบ่าย
มา
อุ้ยอุ้ยล้มหมุนล้มหมุน
ตอนบ่ายตอนบ่าย
ก็สิมาอีก
ล้มหมุนดูภาพด้านหลังล้มหมุน ล้มหมุนภาพด้าน
ล้มหมุน
โอ้มันตามมามันหมุนอยู่ก็นู่นแล้ว
หลังนู่น โอ้โหดูล้มหมุนล้มหมุนล้มหมุน
ตามมาเนาะ
มา
ตามคนสนตอน
มา
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนได้เจอกันใหม่สวัสดีครับโอ้โหครับ
บ่าย ทยอยมาแล้ว
FC วันนี้กำลังเตรียมงานครับอยู่ที่ลานพ่อปู่ปาริจิตครับผมรถก็ เริ่มขนของเข้ามาอันนี้ก็จะเป็นรถไฟประดับไฟครับ นี่ นะครับ เขากำลังขนย้ายอุปกรณ์ลงพร้อมติดตั้ง แสงสี นะครับ โอ้ สวยมากๆครับตอนนี้ เริ่มประดับประดา ติดตั้ง ผูกผ้าเนี่ยสีฟ้าขาว รอบองค์ปู่ครับสวยมากๆครับ นี่ ใกล้จะถึงวันงานแล้วเหลืออีก4 วัน วันที่9วันที่10ก็จะถึงเข้ามาแล้วครับผมก็เตรียมงาน มาแล้วล่ะ 50% แล้วตอนนี้ครับผม โอเคสวัสดีครับ